ก็เกือบๆสิ2 ทุ่มได้ครับพี่น้องผมจังมาครับ ก็กะว่าให้หนูออกก่อนครับ ยังหนูก็ออกเร็วคือกันคนก็ออกเร็วคือกันครับ นี่เบิ่งติละครับผมเสียบมองนี่แล้วครับพี่น้อง พูนครับเพิ่นหลากมาพันมองนี่ครับ มองเครือหญ้ามองนี่ครับ <laughs> เมื่อคืนคันผมออกมายามครับพี่น้อง คือสิได้เพิ่นไปทั้งสองโตแล้วครับ ไข่อยู่ครับเมื่อคืนผมมายามครับ <laughs> นี่แหละครับอุ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง ไปอีกแล้วครับ นี่เด้ครับ อุ้ย สูตรเดิมสูตรเก่าครับพี่น้อง ดึงบวงให้ขาดคือเก่าครับ เบิ่งติล่ะครับ ยังไงเลยครับพี่น้องหนูตัวนี้ครับ ลองรอยเพิ่นกัดเบิ่งติล่ะครับ เสียดายแห้งครับหนูตัวนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาลุ้นบ่วงกันอีกครับ มื้อนี้สิมีความหมายในบ่พี่น้อง หลังจากที่สองมือครับ ถือแต่ว่าบ่ได้โตครับพี่น้อง มีข้าเจ้ามาเอาไปก่อนครับ เสียดายแห้งครับพี่น้อง ป้าครับมื้อนี้สิเป็นจังไดครับ ไปลุ้นน้ำกันครับ เมื่อก่อนพูนก็ เสียไป2โตครับ กับเมื่อวานก็3โตครับ ก็รวมทั้งเมื่อคืนนั่นก็เป็น6โตครับพี่น้องเขาเจ้าเอาไปครับ แน่นอนอีหลีครับหาอยู่หากินอีหยังบ่จังสิหาหลักของเขาเจ้าครับพี่น้อง อยากได้อยากกินคือกันเนาะครับจังหาใส่เนาะพี่น้อง นี่ยังหาหลักเอาเลย ยอมอีหลีครับ นี่ครับหลังแหลกครับพี่น้อง บ่ผ่านครับ นี่ครับดามบวงครับ นี่แหละครับหม่องเขาจะเอาไปเมื่อคืนครับ เสียดายแห้งพี่น้องอุ้ย ผมก็มาสาโพดครับ ก็เกือบๆสิ2 ทุ่มได้ครับพี่น้องผมจังมาครับ ก็กะว่าให้หนูออกก่อนครับ ยังหนูก็ออกเร็วคือกันคนก็ออกเร็วคือกันครับ นี่เบิ่งติละครับผมเสียบมองนี่แล้วครับพี่น้อง พูนครับเพิ่นหลากมาพันมองนี่ครับ มองเครือหญ้ามองนี่ครับ <laughs> เฮ้ย เสียดายแห้งครับ ไม้นี่ก็2ตัวเลยครับพี่น้องมองนี่ตัวหนึ่งครับ กับพูนครับ อยู่ข้างกันแท้อีกตัวหนึ่งครับ ถึง2ตัวก็บ่ได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งหลังรอยติละครับ พูนครับ มีคนพาหมาหาเลาะครับ เลาะยามคืนครับพี่น้อง เลาะหายามบ่วงเขาเจ้าไปหมัวเลยครับ ผมก็เสียไป6โตเลยครับ ตรงนี้จังได อู้มังนี่ซูนอยู่ครับแต่บ่ถือครับพี่น้อง นี่แหละครับ มองที่เอาไป2 มือก่อนครับพี่น้องนี่ หมุนอยู่ครับ เสียดายแห้งครับ ไม้นี่ถือ2โตก็บ่ได้ทั้ง2โตเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนคันผมเอามายามครับพี่น้อง คือสิได้เพิ่นไปทั้ง2โตแล้วครับ ไข่อยู่ครับเมื่อคืนผมมายามครับ <laughs> อุ้ย นี่แหละครับอุ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง ไปอีกแล้วครับ นี่เด้ครับ อุ้ย สูตรเดิมสูตรเก่าครับพี่น้อง ดึงบ่วงให้ขาดคือเก่าครับ โอ้ เป็นแปลนเบิดครับเบิ่งติล่ะพี่น้อง เนาะหาอยู่หากินเนาะ ย่อมอีหลีครับพี่น้อง สูตรเก่าสูตรเดิมเลยครับ ดึงให้บ่วงขาดครับพี่น้อง สูตรเพิ่นสิเฮ็ดคือจังบ่วงขาดครับ หลังนี้คือเก่าครับ เสียดายพี่น้อง ติละครับ เอาไปอีกแล้วครับหลังหนึ่งครับเสาร์นี้ครับ เมื่อคืนก็เอาไปตัวหนึ่ง เสาร์นี้ก็ตัวหนึ่งอีกแล้วครับ เฮ้ย เสียดายเด้ครับ หลังผลก็คือเก่าครับ แนวผ้าหมาย่างนำครับพี่น้อง หนูถือมองไดก็เซ็ตเบิดแล้วครับ โอ้ย นี่ทางในนี่ก็คือเก่าครับ ไม้นี่ก็ย่างอีก2ขั้นครับ จังสิขามไปทางผูนครับพี่น้อง ผูนครับคือเก่าครับ นี่ครับหลังนี้ก็คือเก่าครับ นี่ครับ มันหลุดมองนี่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับบ่ผ่านครับ นี่แหละครับมันขึ้นกระไดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ขึ้นกระไดอยู่นี่แหละครับ นี่ครับ ร่องรอยที่ถือเมื่อคืนครับ นี่แหละครับ จนแปลนเลยครับพี่น้อง ไหนอยู่นี่แหละครับตัวหนึ่งครับ กระพมกับยางไปผูนครับไปขอบสระนั่นแหละครับ เจ้าเฝ้าย่างไปเลยครับไปกับเพิ่นก็เอาไปอยู่ขอบสระนั่นแหละครับ มาสวงเสานี่ก็เอาไปมองนี่อีกแล้วครับ ไม้มองนั่น3ตัวเลยครับพี่น้อง เจ้าเอาไปทั้ง3ตัวเลยครับ หุย ย่อมย่อมย่อมครับหาอยู่หากินจังสีพี่น้อง นี่ก็คือเก่าครับ ไม้นี่ผมมาใส่เมื่อวานเลยครับพี่น้อง มาใส่เพิ่มอีกครับ พูนครับคือเก่าครับ ไม้นี่ก็ยอมรับว่างามอยู่ครับไม้งามอยู่ นี่ครับหลองลอยเพิ่นยางขางโพนครับ หนูเพิ่นยางขางโพนครับพี่น้อง ผมก็ดักไว้หลายอยู่ครับแถวนี้ครับ พูนครับ บ่ผ่านครับ สิผ่านให้บ่แถวนี้ครับหนูเมื่อคืนครับ ส่วนคือเก่าครับพี่น้อง หลังนี้ก็คือเก่าครับ มีโตให้บ่อยู่ไม้นี่ ไม้ก็ออกจะงาม พูนครับคือเก่าครับ หลังนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง ก็ยังอีก ขั้นสุดท้ายครับอยู่หมายนี่ครับพี่น้อง ผ่านบ่ผ่านบ่ บ่ผ่านครับ พูนครับ คันยังคือเก่าครับพี่น้อง เป็นย่างนี่แหละครับ อยู่แถวโพดนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ไม้เก่าไม้เดิมแหละครับ ก็จังมาไม้ใหม่ครับมองนี่ครับ นี่ครับ อยู่ไม้นี่ก็ถือ2โตครับเขาเจ้าเอาไปทั้ง2โตคือกันครับ เสียดายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ พูนครับข้างในครับพี่น้อง ผ่านอยู่ครับแต่ว่าบ่ถือครับ นี่ครับอยู่โพดนี่ก็อีก2โตครับพี่น้อง ถือ2โตเขาเจ้าก็เอาไปทั้ง2โตอีกคือเก่าครับ เสียดายแห้งครับ ลองลอยมองนี่คือจังสิหนูใหญ่แห้งครับพี่น้อง กับบ่ได้อีกคือเก่าครับมองนี่ครับ พูนครับลองลอยเพิ่นถืออยู่ข้างในครับ นี่หลังนี่คือเก่าครับ นี่เด้ครับ ร่องรอยที่ถือมื้อนั้นเขาเจ้าเอาไปครับ นี่ครับ พูนครับ พูนครับเพิ่นถืออยู่พูนครับ กระหลากมาอยู่นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้นำครับ กับบ่ได้อีกคือเก่าครับอยู่นี่ครับ2ตัวเลยครับพี่น้อง โอ้ยไม้นี่ก็กว่าสิถือครับถือก็บ่ได้อีกคือเก่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งร่องรอยที่ถือที่เพิ่นเอาไปครับ นี่เด้ครับหม่องเขาถือหม่องเขาเจ้าเอาไปครับ เบิ่งติล่ะครับ ยังไงเลยครับพี่น้องหนูตัวนี้ครับ ร่องรอยเพิ่นกัดเบิ่งติล่ะครับ เสียดายแห้งครับหนูตัวนี้ มือที่เขาเจ้าเอาไปตัวนี้ครับมื้อนั้นถึก3ตัวเลยครับพี่น้อง อยู่นี่นำกับ ของโพนผุนตัวหนึ่ง กับอยู่ข้างขอบสระ มือว่านแล้วครับ3ตัวเลยครับพี่น้อง เจ้าเอาไปครับ ไปครับ ไปลุ้นอยู่โพนพู้นนี้ครับ มีโตมีแต้มให้บ่ครับพี่น้องเช้านี้ครับ อยู่โพนนี่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวครับ ยังบ่ทันได้โตเลยครับ ผ่านให้บ่ พู้นครับ หลังแรกคือเก่าครับ พู้นหลังที่สองครับ คือเก่าครับพี่น้อง หลังที่สามก็คือเก่าครับ อีกสองหลังสุดท้ายครับ ของหมายนี่เนาะพี่น้อง สองหลังสุดท้ายของหมายครับ พู้นครับ คือเก่าครับ ทางในก็คือเก่าคือกันครับพี่น้อง บ่ผ่านให้เลยครับ หมายนี้ครับ เช้านี้สิมีโตมีแต้มให้บ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ มาฮอดอีกหลังแล้วครับ หลังนี้เมื่อคืนมายามกับซูนอยู่ครับ เช้านี้จั่งใด พู้นครับ ซูนนี่คือเก่าครับ แต่ว่าบ่ถืกครับพี่น้อง เห็นไหมก่อนครับ นี่ครับ อีกหลังครับ ผ่านบ่ บ่ผ่านครับ หมายนี่ก็ยังอีกสองคันสุดท้ายครับพี่น้อง ก็จั่งไปหมายใหม่ครับ ครับ ลุ้นนำกันครับ หมายนี่ก็ถืกสองโต เขาเจ้าเอาไปทั้งสองครับ เป็นตาเสียดายแฮงครับพี่น้อง โอ้ย เงียบอยู่ครับ หลังแรกครับพี่น้อง พู้นครับ คือเก่าอยู่ครับ นี่เบิ่งฮูเพิ่นติละครับ นี่อีกหลังหนึ่งก็อยู่นี่แหละครับ พู้นครับ คือเก่าครับพี่น้อง เนี่ยครับ ร่องรอยที่เขาเจ้าเอาไปครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เฮ้ย เสียดายแฮงครับ ไปครับ เป็นลุ้นอีกหมายครับ เป็นหมายสุดท้ายครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็มาหอนอีกหมายแล้วครับพี่น้อง หมายสุดท้ายครับ โอ้หลงครับพูดครับพยายามหลังพูดก่อนครับอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง จังสิลบมานี่ครับ นี่ครับ มองหันผมก็หลงครับบ่ได้ยามนำครับพี่น้อง หมายงามอยู่ครับ เผื่อสิ ถือไข่ครับพี่น้อง อย่างไรล่ะ คือเก่าครับพี่น้อง คุณครับ คือเก่าอยู่ครับ ไปครับ หมายสุดท้ายครับ หมายนี่ก็มีหนูอยู่ครับ แต่ว่าจักสิเอาบวกมาครับพี่น้อง หนูกันหลายอยู่ครับหมายนี่ครับ คุณครับหลังแหลกครับ บ่ผ่านครับหลังแหลกครับ หลังที่สองก็แนมไปก็ หลักก็ยังคือเก่าครับ นี่เด้อครับพี่น้อง หลักก็ยังคือเก่าอยู่ครับ นี่อีกหลังครับ บ่ผ่านคือกันครับ นี่นำครับ หลังนี้ก็บ่ผ่านคือกันครับ คือสิกินแหวแล้วมั้งครับพี่น้องเช้านี้ครับ นี่เบิ่งติละครับพี่น้อง คุยเพิ่นครับ ยังไงเลยครับ มีหนูแท้ครับไม้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับอีกหลังครับ อีกหลังหนึ่งก็อยู่ข้างในนี่แหละครับ บ่ผ่านคือกันครับ อีกหลังก็เป็นปองยังงามเลยครับ บ่เอาคือกันครับ นี่อีกหลังครับ บ่ผ่านคือกันครับพี่น้อง ผูดนำครับ หลังนี้จังได้ บ่วงอยู่ไสล่ะ พู้นครับอยู่ข้างในครับ แนมเกือบบ่เห็นครับพี่น้อง ใส่เองลงเองครับ นี่อีกหลังครับ บ่ผ่านคือกันครับ โอ้ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับ พูดครับ เน้นไปหลักก็ยังคือเก่าอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง สรุปว่าเช้านี้ก็บ่หมานครับ ถึงช่วงเช้าก็เขาเจ้าเอาไปครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง สูตรเก่าสูตรเดิมครับ เพิ่นสิเหยียบแล้วก็ดึงเอาเลยครับเฮ็ดคือจังบ่วงขาดครับพี่น้อง สองมื้อก่อนก็2โตครับ กับมื้อวานก็เอาไป3โตครับ เมื่อคืนผมก็ลองมายามเบิ่งครับ มาก็เห็นไฟอยู่ครับพี่น้อง คนพาหมาย่างครับ เมื่อคืนผมก็ได้ตัวหนึ่ง กับเพิ่นพาหมาย่างไปหม่องบ่วงผมครับ ไปก็ หนูเสียคือกันครับก็สูตรเก่าสูตรนี่แหละครับพี่น้อง ดึงคือจังบ่วงขาดคือเก่าครับ ก็มาช่วงเช้าก็สูตรเก่าอีกครับ3มื้อแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าเอาไป7โตครับ ให้ผมตัวหนึ่งครับไข่อยู่ครับเมื่อคืนผมมายามครับ ขันบ่ได้มายามคือสิบ่ได้พ่อโตนะครับพี่น้อง ไม้นี่งามแห้งครับจังหวะผมบ่อยากเก็บบ่อยากกู้ครับ แต่ว่าใส่ไว้ถือก็บ่ได้คือเก่าครับพี่น้องเบิ่งติล่ะครับ ถือแล้วเขาเจ้าก็เอาไปครับ คนลักก็ลัก ได้ลักดีอีหลีครับพี่น้อง บ่คิดว่าเขาเจ้าใส่ก็อยากได้อยากกินคือกันเนาะครับ ลักเอาไปดื้อๆเลย บ่ต้องใส่บ่วงใส่หยังดอกครับจังซี่ พาแต่หมาย่างยามบ่วงเขาเจ้าก็ หนูถึกบ่วงผู้ใดก็ เอาไปอย่างเดียวครับคนซุ่มนี่ครับพี่น้อง จังไดคลิปนี้ก็ขอลงเด้อครับ บ่ได้หนูก็เอาบรรยากาศเนาะครับ หาอยู่หากินครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดครับ หากินหมานแล้วก็บ่ได้ครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ